นับตัง เมื่อวานนับตังได้เอาไม้ตีโทรทัศน์ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ตีเหรอแล้วมันแตกได้ไง
แต่เอาวันนี้โยนแรงมากเลยอ่ะ
อันนั้นโยนแรงมากเลย
ใช่
แล้วมันมีบล็อกอะไรแข็งๆอยู่ในคุมะไหม นับตังได้เอา
ไม่มี
ไม่มี มันมีบล็อกอะไรอยู่ในท้องคุมะหรือเปล่า
ดูบ้าดู ไม่มีอะไร
แล้วมันนิ่มๆเงี้ยนะมันไปโดนโทรทัศน์แตก
ไม่มีอะไร
มันมีไม้มันมีไม้อยู่อ่ะนับตังได้เอาไม้ไปตีเปล่า
เออ ไม่ได้เอาไม้ไปตี
แต่เฟี้ยงใช่ไหมเฟี้ยงคู่ม้าไป
ใช่
โอ้โห
นายก็ใช้ก่อน
โอเคโอเค
ไม่อะไร
ก็น่าจะเป็นคุมะนั่นแหละ คงจะโดนซิปอะ เนาะ